สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของหุ้นนะคะ หลังโหวตนายกนะคะ ว่าควรจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนนะคะพี่กานต์ก็จะมีไอเดียให้นะคะ ก็คือว่าเป็นหุ้นกลุ่ม เรื่องของ ของใช้นะคะ อุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ การใช้จ่ายนะคะ ก็จะจะเป็นพวก ซี พี โอ พวกนี้ค่ะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็พวกสินค้านะคะ พวกของกินของใช้ต่างๆนะคะ ก็ลองดูวันนี้ก็ ซี บี จี ก็ขึ้นมานะคะ เห็นตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วค่ะ ซี บี จี นะคะ ก็ของกินของใช้ แล้วก็เรื่องของหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของ การก่อสร้างนะคะ พวกสเต็กนะคะ พวก ซี เค อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า รัฐบาลใหม่เข้ามาจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็จะต้อง ลงทุนเรื่องการก่อสร้างเพื่อให้เกิดการจ้างงาน พอเกิดการจ้างงานปุ๊บ คนงานก็จะเอาเงินมาใช้ซื้อของนะคะ ก็จะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ แล้วก็เป็นการ ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโตขึ้นได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คืออัดฉีดเงินเข้าไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ